มัคคสัจจะ มัคคสัจจะ นัยหก ภาษาบาลีจะเหมือนกับนัยหนึ่ง เอาตัวเองเลย มากันเองเลย ไม่ต้องหาธรรมอื่นมาปฏิ มัคคสัจจะ องค์ธรรมได้แก่องค์มรรคแปด เมื่อเราได้องค์ธรรม คือองค์มรรคแปด ต้องหาตัวประกอบ ที่ในนั่นแหละ ตัวตัวประกอบ มรรคจิตสี่ และต้องหาต่อ มรรคจิตสี่มีเจตสิกประกอบเต็มๆเท่าไหร่
สามหก
สามหก ต้องหักตัวเองออกเสมอเวลาประกอบ หักองค์มรรคแปดก็จะเหลือเจตสิกยี่แปด เว้นองค์มรรคแปด เขียนตัวน้อยจะมองเห็นไหมเนี่ย
หนูมองไม่เห็น
มรรคจิตสี่ เจตสิกยี่แปด ที่จริงแล้วตรงนี้คือนามขันธ์สี่ใช่ไหมคะ แต่ต้องหักตัวเองออกเสมอ ตัวเององค์มรรคแปดก็เป็นสังขารขันธ์ เพราะฉะนั้นก็ได้ขันธ์สามก็คือเวทนาสัญญาวิญญาณ นะคะมรรคจิตสี่เจตสิกยี่แปดคือนามขันธ์สี่ แต่ต้องหักตัวเองออกเสมอ ตัวเององค์มรรคแปดเป็นสังขารขันธ์ หักสังขารขันธ์ออกก็จะได้ขันธ์สามคือเวทนาสัญญาวิญญาณ อายตนะกับธาตุคิดได้เฉพาะจิตที่เป็นตัวประกอบ ตอนนี้ก็คือมรรคจิตสี่ เอามรรคจิตสี่เป็นมนายนะเป็นมโนวิญญาณธาตุ แค่นี้แหละไม่ได้คิดอะไรเยอะ จับจับหลักให้ได้แล้วกัน เราจะเอาอะไรมาคิด สังขารขันธ์บางส่วนมีไหม เราก็ดูที่บทนิเทศ องค์มรรคแปดเป็นสังขารขันธ์หรือสังขารขันธ์ไม่มีตรงนี้ต้องมีมาเป็นบางส่วน อย่างยี่แปดเนี่ยเราคิดไปแล้ว หักแค่เวทนาสัญญาออกก็จะเหลือ ยี่สิบหก ทำมาไม่ได้บางส่วนก็ไม่ต้องคิดใหม่ยกมาเลยค่ะ เจ็ดสิบยี่แปดเป็นองค์มรรคแปด แค่นี้เอง ตอนนี้มรรคสัจจะ จิตไม่เต็ม เป็นนามใช่ไหม นามวิกรูปขันธ์หนึ่งโอสิบ มันตายตัวอยู่แล้วค่ะ เวลาเราไม่ต้องไปหาตัว มรรคสัจจะ เราไม่ต้องไปหาตัววิบของเขาจริงๆ ตัววิบของเขาจริงๆก็คือโลกิยะผลจิตตุบาทรูปนิพพาน นามิกนามที่เหลือวิกรูปกับนิพพาน แต่เราตีไปเลยนามิกรูปขันธ์หนึ่งโอสิบธาตุโอสิบใส่เลขหนึ่งไว้ แค่นี้แหละ หาให้เร็วที่สุด วิญญาณธาตุก็คือนามที่เหลือนั่นแหละ วิญญาณธาตุมีเจ็ดใช้ไปข้างบนนี่เราเห็นชัดๆนะเป็นเจ็ดหักหนึ่งเหลือหกเว้นมโนวิญญาณธาตุ เจตสิก ยังไม่ครบห้าสองใช่ไหม ไปแล้วเท่าไหร่อะ แต่เต็มสามหก
สามหก
ห้าสองตั้งลบสามหกก็จะเหลือ
สิบหก
สิบหกก็คืออสนเจตสิกสี่ อัปปมัญญาเจตสิกสอง และอย่าลืมสุขุมรูปนิพพาน ต่อไปโสมนัสสินทริยัง องค์ธรรมคือโสมนัสเวทนาที่ประกอบกับโสมนัสหกสิบสองเจตสิกสี่หกเว้นเวทนา นามประกอบก็ได้มีสี่ขันธ์หักเวทนาออกไปก็ได้ขันธ์สามคือสัญญาสังขารวิญญาณทันไหม อายตนะกธาตุเอาโสมนัสหกสิบสองอย่างเดียวมาคิด โสมนัสหกสิบสองเป็นมนายตนะเป็นมโนวิญญาณธาตุ สังขารขันธ์บางส่วนมีไหมนะ ไม่มีเพราะบทนิเทศเป็นเวทนาหรือสังขารมาในนี้แล้วไม่มีสังขารขันธ์บางส่วน ก็ยกมาเลยค่ะ เจตสิกสี่หกเว้นเวทนา ธรรมายธาตุบางส่วน โสมนัสสินทรีย์เป็นรูปหรือนาม เป็นรูปหรือนาม โสมนัสสินทรีย์
นาม
เป็นนาม นามวิกรูปขันธ์หนึ่งโอสิบใส่ไปเลย โอเลธาตุสิบใส่เลขหนึ่งไว้ก่อน อย่าเพิ่งไปใส่ตัวหลัง แล้วเรามาคิดวิญญาณธาตุมีเจ็ดใช้ไปหนึ่งก็เหลือหกเว้นมโนวิญญาณธาตุก็เว้นกับเขา เจสิกไปแล้วเท่าไหร่นะ
สี่
สี่สิบเจ็ดเอาห้าสองตั้งลบสี่เจ็ดเหลือ
เจ็ด ห้า
ห้า เจตสิกกลุ่มไหนดวงไหนที่ไม่ประกอบกับโสมนัส จะต้องมีโทสะสี่
โทสะ กับโมหะ
วิจิกิจฉาหนึ่งแล้วอย่าลืมสุขุมรูปนิพพาน ลบแล้วเหลือห้ามีสองคำตอบ ก็คือโทสีวิจิกิจฉาหนึ่งหรือโทสีปิติหนึ่งลบแล้วเหลือห้า ต่อไปอธิโมกโข เมื่อได้บทนิเทศหาองค์ธรรม องค์ธรรมคืออธิโมกเจตสิก เมื่อได้องค์ธรรมเป็นเจตสิกก็ต้องหาต่อ อธิโมกเจตสิกประกอบกับอะไรนะ จิตเจ็ดสิบแปด จิตเจ็ดสิบแปดมีเจตสิกประกอบเต็มเต็ม
ห้าสิบเอ็ด
ห้าสิบเอ็ดเว้นวิจิกิจฉา เอาอธิโมกออกอีกหนึ่งเหลือห้าสิบ แล้วเอาจิตเจ็ดสิบแปดเจตสิกห้าสิบเว้นอธิโมกวิจิกิจฉามาแยกขันธ์ธาตุส่วนสัมปยุตนามประกอบก็ได้มีสี่ขันธ์หักขันธ์อะไรไปนะ สังขารขันธ์ อธิโมกเป็นสังขารขันธ์หักสังขารขันธ์ออกก็ได้ขันธ์สามคือเวทนา สัญญาวิญญาณ อายตนะธาตุก็เอาเฉพาะจิตแปดเจ็ดสิบแปด จิตเจ็ดสิบแปดเป็นมนายตนะจิตเจ็ดสิบแปดเว้นวิสิบไปเว้นไปห้าธาตุวิจิกิจฉาสองหนึ่งอันนี้วิจิกิจฉาสองหนึ่ง เพราะฉะนั้นตรงจิตเจ็ดสิบแปดก็ได้สองธาตุ ก็คือมโนธาตุกับมโนวิญญาณธาตุ สังขารขันธ์บางส่วนอธิโมกข์เป็นจากห้าสิบเอาเวทนาสัญญาออกเหลือ สี่สิบแปดธรรมายตนะธาตุบางส่วนยกมาเลยค่ะเจ็ดสิบห้าสิบเว้นอธิโมกข์วิจิกิจฉา อธิโมกข์เป็นนาม นามวิกรูปขันธ์หนึ่งโอสิบธาตุโอสิบใส่เลขหนึ่งไว้ วิญญาณธาตุมีเจ็ดใช้ไปเท่าไหร่ฮะ ใช้ไปสองก็เหลือห้าก็คือปัญจวิญญาณธาตุห้าได้เลย เจสิกเต็มเต็มห้าเอ็ดใช่ไหมเหลือหนึ่งก็คือวิจิกิจฉาเจตสิกหนึ่งและอย่าลืมสุขุมรูปนิพพาน ต่อไปสังขารขันโธสัมปยุตโตวิปยุตโต องค์ธรรมคือเจตสิกห้าสิบเป็นเวทนาสัญญา เมื่อได้องค์ธรรมหาตัวประกอบที่เป็นจิต เจตสิกห้าสิบประกอบกับ จิตแปดสิบเก้าจิตแปดเก้ามีเจตสิกประกอบเต็มเต็มเท่าไหร่ฮะ จิตแปดเก้ามีเจตสิกประกอบเต็มเต็มเท่าไหร่
ห้าสิบสอง
ห้าสองห้าสองลบ ลบห้าสิบเหลือเวทนาสัญญา ก็จิตแปดสิบเก้าเวทนาสัญญามาแยกขันธ์ธาตุส่วนสัมปยุตก็ได้ขันธ์สามตรงตัวเวทนาขันธ์สัญญาขันธ์วิญญาณขันธ์ตรงตัว อายตนะธาตุเอาจิตแปดเก้าอย่างเดียวจิตแปดเก้าเป็นมนายตนะจิตแปดเก้าเป็น
วิญญาณธาตุเจ็ด
วิญญาณธาตุเจ็ดสังขารขันธ์บางส่วนไม่มี หมดแล้วหมดแล้ว ธรรมายตนะธาตุบางส่วนก็ยกหมดแล้วเวทนาสัญญาเจตสิก สังขารขันธ์เป็นนามจิตเต็ม เมื่อจิตเต็มเมื่อไหร่ก็วิกรูปขันธ์หนึ่งโอสิบโอสิบบางส่วนส่วนนี้ ไม่มีวิญญาณเหลือ มันคำตอบตายตัวของบทนิเทศที่เป็นนามจิตเต็ม ถ้านามจิตไม่เต็ม จะมาเหลือวิญญาณธาตุ เหลือเจตสิก ต่อไปสมาธินทริยังสัมปยุตตังวิปยุตตังเอาธรรมได้แก่เอกตาเจตสิกเมื่อได้องค์ธรรมหา เป็นเจตสิกก็ต้องหาจิตที่เป็นตัวประกอบก็คือ จิตเจ็ดสิบสองจิตเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดแปดเอาสักเจ็ด เจ็ดสิบสองมีเจตสิกประกอบเต็มเต็มเท่าไหร่อะ ห้าเอ็ดเว้นวิจิกิจฉาเอาเอกตาออกอีกหนึ่งเหลือห้าสิบแล้วเอาจิตเจ็ดสิบสองเจตสิกห้าสิบ เว้นเอกตาวิจิกิจฉาไปแยกขันธธาตุส่วนสัมปยุต ตรงนี้คือนามขันธ์สี่ครบแล้วหักตัวเองเสมอเอกตาเป็นสังขารขันธ์ นะ
จิตเจ็ดสิบสองเจตสิกเท่าไหร่
ก็ได้ขันธ์สามคือเวทนาสัญญาวิญญาณนามขันธ์สี่หักสังขารขันธ์ออกก็ได้ขันธ์สามคือเวทนาสัญญาวิญญาณ
ห้าสิบเอ็ด เต็มเต็มห้าสิบเอ็ด
จิตเจ็ดสิบสองมาคิดอายตนะจิตเจ็ดสิบสองเป็น อายตนะจิตเจ็ดสิบสองเว้นอะไรบ้างเว้นอวิยะเจ็ดสิบหก วิจิกิจฉาสามหนึ่ง เว้นไปกี่ธาตุ เว้นไป เว้นไป
สิบเจ็ด
เจ็ด เจ็ดธาตุเพราะฉะนั้นตัวเองก็ได้แค่ธาตุเดียวคือมโนวิญญาณธาตุ
สิบเจ็ด
สังขารขันธ์บางส่วนจากตัวเองเป็นประธานจากเท่าไหร่ ห้าสิบเอาเวทนาสัญญาออกเหลือ สี่สิบแปดธรรมาธาตุบางส่วนยกเลยเจ็ดสิบห้าสิบเป็นเอกตาวิจิกิจฉา สมาธินทรีย์เป็นนามจิตไม่เต็มนามจิตไม่เต็มนามวิกรูปขันธ์หนึ่งโอสิบตายตัวโอรังธาตุสิบ ใส่เลขหนึ่งไว้เวลาคิดตรงธาตุ เหลือวิญญาณธาตุวิญญาณธาตุมีเจ็ดใช้ไปหนึ่งก็เหลือหกเว้นมโนวิญญาณธาตุเจตสิกเหลืออีกหนึ่งก็คือวิจิกิจฉาที่ไม่เข้าสมาธินทรีย์ แล้วก็อย่าลืมสุขุมรูปนิพพาน ต่อไปอุเบกขาสหคตาธรรมาสัมยุตตาวิปยุตตา องค์นำได้แก่อุเบกขาสหคตจิตห้าห้าเจสิกสี่หกเว้นเวทนา เมื่อเว้นเวทนาจะเว้นเป็นตัวประกอบ ก็คืออุเบกขาเวทนา แล้วเอาอุเบกขาเวทนาไปแยกขันธธาตุส่วนสัมปยุต อุเบกขาเวทนาก็ได้เวทนาขันธ์หนึ่ง อุเบกขาเวทนาเป็นธรรมายธรรมธาตุใส่ไม่ได้ นัยยะหกใส่ไม่ได้ ต้องยกไปเป็นเกณฑ์จิต ธรรมายธรรมธาตุบางส่วนก็คืออุเบกขาเวทนา อุเบกขาสหคตะเป็นนาม นามวิกรูปขันธ์หนึ่ง โอสิบธาตุ โอสิบใส่เลขหนึ่งไว้ก่อน วิญญาณธาตุมีเจ็ด อ่า ดูตรงนี้ไม่ได้แล้ว ก็ต้องย้อนกลับไปดูที่อุเบกขาห้าสิบห้าได้ธาตุเท่าไหร่
วินหก
ได้วินหก
เว้นเก้า
เว้นกายวิญญาณ เจ็ดลบหกก็เหลือหนึ่ง ก็คือกายวิญเจตสิกดูตรงนี้ก็ไม่ได้
เจ็ดลบหกเหลือหนึ่ง
ต้องย้อนกลับมาดูตรงนี้ สี่สิบเจ็ด ห้าสองตั้งลบสี่สิบเจ็ด ก็เหลือห้าดวงก็คือโทริกะ สี่ ปีติเจสิกหนึ่ง สุขุมรูปนิพพาน ที่อาจารย์บอกว่าลบแล้วเหลือห้าจะมีสองคำตอบ โทสี่ปีติหนึ่งกับโทสี่วิจิกิจฉาหนึ่ง ถ้าบทนิเทศเป็นเบกขา ก็โทสี่ปีติหนึ่ง ถ้าบทนิเทศเป็นโสมนัสก็ปีติวิจิกิจฉาหนึ่ง ต่อไปวิปากาธรรมา องค์ธรรมได้แก่วิปากจิตสามสิบหก เจสิกสามแปด อันนี้เรียกว่าครบนามขันธ์สี่ สัมปยุตก็นัตถิไม่มี วิปากาธรรมาเป็นนาม นามวิกรูปขันธ์หนึ่ง โอสิบธาตุ โอสิบใส่เลขหนึ่งไว้ก่อนนะ ตามที่เราคิด วิญญาณธาตุมีเจ็ด ก็ต้องไปดูที่วิบากสามหก ได้เท่าไหร่ วิบากสามหกได้ธาตุเท่าไหร่
วินเจ็ด
ได้วินเจ็ดครบ โอ้วันนี้มาเร็วกว่าเพื่อน เจ็ดลบเจ็ดก็เหลือศูนย์ ก็เหลือโอสิบ เจตสิกห้าสองตั้งลบสามแปดเหลือเท่าไหร่ฮะ สิบสี่ แล้วอกุศลเจตสิกสิบสี่ แล้วอย่าลืมสุขุมรูปนิพพาน ต่อไปอวิตกาธรรมา อวิตกาธรรมา เราได้แก่ อวิสิกทุติสิบเอ็ด ตติสิบเอ็ด จตุสิบเอ็ด ปัญจมชาติยี่สิบสาม เจสิก สามสิบเจ็ด และวิตกเจสิกที่ในสวิตกจิตห้าสิบห้า รูปที่แปดนิพพานเป็นองค์ธรรม มีทั้งจิต มีทั้งเจ ทั้งรูป นิพพานไม่มีตัวประกอบเนี่ย นัตถิ ครบขันธ์ห้านะ เห็นเจรูปมาครบขันธ์ห้าก็เป็นนเกต อายตนะครบสิบสองรูปกับจิตก็ครบสิบสองก็เป็นนเกต ธาตุที่ เป็นรูปก็ไม่สัมปยุต เหลือแต่วิญญาณธาตุ วิญญาณธาตุตรงนี้เท่าไหร่อะ ตรงนี้สิบ ปัญจอย่างทุติตติจตุปัญจเป็นธาตุอะไร มโนวิญ ตรงนี้แหละเป็นอะไร ตรงนี้เป็นอะไรอะ ตรงนี้มีมโนธาตุกับมโนวิญญาณธาตุ เพราะฉะนั้นตรงนี้ ลบวิญญาณธาตุเจ็ด อรรถกถาไม่แสดง อรรถกถาไม่แสดงแต่ฎีกาแสดง จำได้ไหมสองสองบท จำได้ยังสองบท ที่อรรถกถาไม่แสดง อวิตักกะ ตัวหนึ่ง แล้วก็อวิจาระตัวหนึ่ง ที่จริงแล้วตรงนี้วิญญาณธาตุเจ็ดครบแต่ว่าฎีกาไม่ยอมคิดตรงนี้ แต่ทุกทุกทุกตัวคิด แต่อันเนี้ยก็คิดเฉพาะแค่ตรงนี้ ก็เลยเหลือ มโนธาตุ อีกเจ็ดหักครบก็เหลือมโนธาตุ ที่จริงแล้วอ่ะตัวเนี้ยสำคัญด้วยแหละ แต่ที่ต้องคิดอย่างนี้ต้องคิดหมดเลยเวลาอ่าน ต่อไปนิโรธาสัจจังสัมปยุตตังวิปยุตตังองค์ธรรมได้แก่นิพพาน นิพพานประกอบกับอะไรไม่ได้ไม่มี นัตถิ นิพพานไม่ประกอบกับอะไรอะ นิพพานไม่ประกอบกับนามขันธ์สี่ นามขันธ์สี่ก็คือจิตแปดเก้าเจตสิกคาบสอง เอาจิตแปดเก้าเป็นมนายตนะจิตแปดเก้าเป็นวิญญาณธาตุเจ็ดธรรมายธาตุบางส่วนยกเจตสิกคาบสองมาใส่ เป็นคำตอบตายตัวของบทนิเทศที่เป็นรูปอย่างเดียวนิพพานอย่างเดียวหรือทั้งรูปทั้งนิพพานวิกับนสี่หนึ่งเจ็ดบางส่วนเจตสิกคาบสอง ต่อไปสมุทัยสัจจัง สัมปยุตตังวิปยุตตังองค์ธรรมได้แก่โลภะเจตสิก โลภะเจตสิกประกอบในโลภะมูลจิตแปดแล้วลองหาต่อ โลภะมูลจิตแปดมีเจตสิกประกอบเต็มเท่าไหร่อะ ยี่สิบสองเราจะต้องเอาตัวเองออกเสมอ เอาโลภะเจตสิกออกหนึ่งก็เหลือยี่สิบเอ็ดแล้วเอาโลภะมูลจิตแปดเจตสิกยี่สิบเอ็ดไปแยกขันธ์ธาตุส่วนสัมปยุต นามประกอบก็ได้มีสี่ขันธ์ค่ะ โลภะเป็นขันธ์อะไรสังขารขันธ์ก็ได้ขันธ์สามคือเวทนาสัญญาวิญญาณ อายตนะธาตุเอาเฉพาะจิตที่เป็นตัวประกอบของคิม โลภะเป็นจิตแปดเป็นมนายตนะเป็นมโนวิญญาณธาตุสังขารขันธ์บางส่วนมีไหม มี จากยี่สิบเอ็ดเอาเวทนาสัญญาออกก็จะเหลือสิบเก้าธรรมายธาตุบางส่วนยกเลยค่ะเจตสิกยี่สิบเอ็ดเว้นโลภะเจตสิก สมุทัยสัจจะเป็นนาม นามวิกรูปขันธ์หนึ่งโอสิบธาตุโอสิบใส่เลขหนึ่งไว้วิญญาณธาตุมีเจ็ดใช้ไปหนึ่งเหลือหกเว้นมโนวิญญาณธาตุเจตสิกห้าสองตั้งลบยี่สิบสองก็จะเหลือ
สามสิบ
สามสิบก็คือโทจกะสี่ วิจิกิจฉาเจตสิกหนึ่งโส ยี่สิบห้าสุริจริต ลบแล้วเหลือสามสิบมีสองคำตอบ อันนี้ก็ อันนี้เป็นโลภะ อีกอันหนึ่งเป็นโทสะ โทสะก็สามสิบเหมือนกัน แต่ว่าเป็นคนละตัว
ปีติ
สามสิบลบแล้วสามสิบมีสองคำตอบ ต่อไปมโนธาตุมโนธาตุสัมยุตตาวิปยุตตา จิตสามดวงประกอบกับอัญญสมานะเจตสิกสิบเว้นวิริยะปิติฉันทะแล้วเอาอัญญสิบมาแยกขันธ์ในธาตุส่วนสัมปยุต นามประกอบก็ได้มีสี่ขันธ์อ่ะ วิญญาณขันธ์หรืออัญญสาม อัญญสมานะเจตสิกสิบก็ได้ขันธ์สามคือเวทนาสัญญาสังขาร อัญญสิบเป็น ธรรมายธรรมธาตุ ใส่ไม่ได้ ให้ยกมาใส่บางส่วนก็คืออัญญสิบเว้น วิริยะปิติฉันทะ มโนธาตุเป็นนาม นามวิกรูปขันธ์หนึ่งโอสิบธาตุโอสิบใส่เลขหนึ่งไว้ วิญญาณธาตุมีเจ็ด ดูตรงนี้ไม่ได้ ให้ไปดูที่บทนิเทศ เป็นมโนธาตุ วิเจ็ดหักหนึ่งเหลือหกเว้นมโนธาตุ เจตสิกเอาห้าสองตั้งลบ อัญญสิบก็เหลือ สี่สิบสอง แล้วอย่าลืมสุขุมรูปนิพพาน ต่อไปอนุตตระ อนุตตราธรรมาสัมยุตตาวิปยุตตา องค์ธรรมได้แก่โลกุตระจิตแปด เจตสิกสามหกนิพพาน จิตเจนิพพานไม่มีตัวประกอบแล้วนัตถิ สามเป็นนัตถิ วิป ตรงนี้เขาวิปโลกิยจิตตุปบาทใช่ป่ะ
โลกียจิตตะ
มโนธาตุเป็นนาม นามวิกรูปขันธ์หนึ่งโอสิบธาตุโอสิบใส่เลขหนึ่งไว้ วิญญาณธาตุมีเจ็ด ดูตรงนี้ไม่ได้ ให้ไปดูที่บทนิเทศ เป็นมโนธาตุ วิเจ็ดหักหนึ่งเหลือหกเว้นมโนธาตุ เจตสิกเอาห้าสองตั้งลบ อัญญสิบก็เหลือ สี่สิบสอง แล้วอย่าลืมสุขุมรูปนิพพาน ต่อไปอนุตตระ อนุตตราธรรมาสัมยุตตาวิปยุตตา องค์ธรรมได้แก่โลกุตระจิตแปด เจตสิกสามหกนิพพาน จิตเจนิพพานไม่มีตัวประกอบแล้วนัตถิ สามเป็นนัตถิ วิป ตรงนี้เขาวิปโลกิยจิตตุปบาทใช่ป่ะ
โลกียจิตตะ
ถ้าเป็นนาม นาม จะวิกรูปรูปกับนิพพานไม่สัมไม่วิป ก็เป็นนักเกต อายตนะนักเกตตามเลยถ้าขันเป็นนักเกอายตนะนักเกตตามเลยเพราะอายตนะที่เหลือเนี่ยเป็นโอสิบ โอสิบรูปกับนิพพานไม่สัมไม่วิป คงเหลือแต่วิญญาณธาตุวิญญาณธาตุมีเจ็ด ใช้ไปหนึ่ง โลแล้วเป็นมโนวิน อินเจ็ดหักหนึ่งเหลือหกเป็นมโนวิน จักขุวิญญาณธาตุ สัมยุตตาวิปยุตตาองค์นั้นได้แก่จักขุวิญญาณจิตสอง ตัวประกอบก็คือสัพพจิตตสาธารณเจตสิกเจ็ดแล้วอสัพพเจ็ดมาแยกขันธธาตุส่วนสัมยุตก็ได้ขันธ์สามคือเวทนาสัญญาสังขาร สัพพเจ็ดเป็นธรรมายธรรมธาตุใส่ไม่ได้ให้ยกไปใส่บางส่วนเลย จักขุวิญญาณธาตุเป็นนามนามวิกรูปขันธ์หนึ่งโอสิบธาตุโอสิบใส่เลขหนึ่งไว้วิญญาณธาตุมีเจ็ดดูตรงนี้ไม่ได้ให้ดูบทนิเทศ อินเจ็ดหักหนึ่ง ก็เหลือหกเว้น จักขุวิญญาณธาตุ เจ็ดสิบห้าสองตั้งลบสัพพะเจ็ดก็จะเหลือ สี่สิบห้าแล้วอย่าลืมสุขุมรูปนิพพาน รูปภโวสัมยุตโตวิปยุตโต รูปวิบากห้าจักขุวิญญาณจิตสองโสตวิญญาณจิตสองสัมปติชนะจิตสองสันตินะจิตสาม เจตสิกสามห้ากรรมชรูปสิบห้าเว้นคานะชิวหากายภาวะรูปสอง จิตเจรูปมาไม่มีตัวประกอบสังนัตถิ จิตเจรูปมาครบขันธ์ห้าเป็นนักเกต อายตนะถึงแม้จะไม่ครบ สิบสองแต่อายตนะที่เหลือเป็นรูปรูปกับรูปไม่สัมไม่วิปก็เป็นนักเกเช่นกัน คงเหลือแต่วิญญาณธาตุ วิญญาณธาตุรูปพรหมเนี่ยไม่มีตรงนี้ที่หายไปวิญญาณธาตุที่หายไปจากตรงนี้นะ ก็คือขันธวินชิวหาวินกายวิน นะหรือจำรูปภวะจำได้เลยนะ เพราะมีนิเทศเดียวที่ วิปกับนานาสามขันธวินชิวหาวินกายวินมีนิเทศเดียว สำหรับนัยหกหรือนัยสิบ ต่อไปปีติสหคตาธรรมาองค์นำได้แก่ปีติสหคตจิตห้าเพจเจ็ดสี่สี่หกเว้นปีติตัวประกอบก็คือตัวปีติเจตสิก แล้วเอาปีติเจตสิกไปแยกขันธธาตุส่วนสัมปยุต นามประกอบกันได้มีสี่ขันธ์หนัก นามขันธ์สี่ขันธ์ไม่มี หรือปีติเจตสิกเป็นบางเป็นเพียง สังขารขันธ์ ปีติเจตสิกเป็นสังขารขันธ์แต่เป็นบางส่วนของบทนิเทศเลยต้องยกไปเป็น บางส่วนสังขารขันธ์บางส่วนยกไปตรงนี้แต่เต็มๆไม่ได้เพราะตรงนี้มีสังขารเท่าไหร่ฮะ สี่สิบสี่ใช่ไหมอ่าเยอะกว่าตัวเดิม เป็นบางส่วน ปีติเจตสิกเป็นธรรมายธรรมธาตุใส่ตรงนี้ไม่ได้ต้องยกไปใส่บางส่วนเหมือนกัน เพราะฉะนั้น <coughs> คำตอบนี้คือสททสังขารขันธ์ธรรมายธรรมธาตุบางส่วนคือปีติเจตสิก ปีติสหคตะเป็นนาม นามวิกรูปขันธ์หนึ่งโอสิบธาตุโอสิบสายลึกหนึ่งวิญญาณธาตุมีเจ็ดดูตรงนี้ไม่ได้ให้ไปดูที่ปีติสหคตจิตห้าเอ็ดเป็นมโนวิน วินเจ็ดหักหนึ่งเหลือหกเว้นมโนวิน เจตสิกห้าสองตั้งลบตรงนี้ไม่ได้ต้องไปลบที่บทองค์ธรรมของบทนิเทศสี่สิบเจ็ด ห้าสองตั้งลบสี่สิบเจ็ดเหลือห้า ห้านี่ก็คือโทจกะสี่ แล้วก็วิจิกิจฉาเจตสิกหนึ่งว่าตอนนี้เป็นปิตินะ แล้วก็อย่าลืมสุขุมรูปนิพพาน ต่อไปปรมาสะสัมยุตตาธรรมาประกอบกับปรมาสะองค์ธรรมก็คือทิฏฐิคตะสัมยุตติสี่เจตสิกยี่สิบเป็นทิฏฐิ ตัวเว้นมันจะประกอบก็คือทิฏฐิเจตสิก ใส่ทิฏฐิเจตสิกไหนก็ได้ ทิฏฐิเจตสิก เป็นสังขารขันธ์ หรือเราจะคิดให้ตั้งหลักนามขันธ์สี่ลบนามขันธ์สี่เลยก็ได้ ก็ยังเป็นนามขันธ์สี่ครบขันธ์ไม่มี หรือทิฏฐิเจตสิกเป็นสังขารขันธ์แต่ว่าน้อยกว่าบทนิเทศ เป็นบางส่วนเท่านั้นจึงยกไปเป็นสังขารขันธ์บางส่วน ทิฏฐิเจตสิกเป็นธรรมายธรรมธาตุแต่ใส่ไม่ได้ต้องยกไปใส่บางส่วนเหมือนกันเพราะฉะนั้นคำตอบนี้ก็คือสังขารขันธ์ธรรมายธาตุบางส่วนคือทิฏฐิเจตสิก ทิฏฐิคตสัมยุตตะเป็นนาม นามวิกรูปขันธ์หนึ่งโอสิบธาตุโอสิบสายลึกหนึ่งวิญญาณธาตุมีเจ็ด ดูตรงนี้ไม่ได้ให้ไปดูทิฏฐิสัมสี่เป็นมโนวินวินเจ็ดหักหนึ่งเหลือหกเว้นมโนวิน เจตสิกห้าสองตั้งลบตรงนี้ไม่ได้ต้องไปลบยี่สิบเอ็ดตรงนี้ เหลือเท่าไหร่นะเหลือสามเอ็ดใช่ไหม สามเอ็ด มานะหนึ่งที่ประกอบในทิฏฐิวิปยุต แล้วก็โทจกะสี่ที่อยู่ในโทสองวิจิกิจฉาหนึ่งนี่อยู่ในโมหะแล้วก็โสมนัสเจตสิกยี่ห้าแล้วอย่าลืมสุขุมรูปนิพพาน ตรงนี้ใส่เจให้หน่อยอาจารย์